คำเตือน คลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันใดๆทุกชนิด เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับการแนะนำจากผู้ปกครอง
สวัสดีครับแอดมินคิมนำโชคพารวยสวัสดี เอฟ ซี พี่น้องทุกท่านครับผม ครับผมวันนี้นะครับผมก็จะพา เอฟ ซี พี่น้องนะครับมาชมแนวทางหวยลาวพัฒนานะครับสูตรเจาะสามตัวเน้นๆนะครับในงวดประจำวันพุธที่ สิบสอง มกราคมนะครับพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับ ครับผมเข้ามาแล้วนะครับถ้าชื่นชอบนะครับแอดมินก็ฝากด้วยนะครับฝากกด Subscribe นะครับกดไลค์นะครับกดติดตามนะครับให้แอดมินด้วยนะครับเพื่อจะได้เป็นกำลังใจนะครับหาตัวเลขเด็ดๆแม่นๆนะครับ เอฟ ซี พี่น้องรับชมในครั้งต่อๆไปนะครับ ครับผมสำหรับงวดที่แล้วนะครับผมแนวทางหวยลาวพัฒนานะครับก็เดินทางมาถึงงวดที่สามนะครับก็คือวันที่สิบนะครับวันจันทร์นะครับ วันจันทร์ที่สิบนะครับผม เลขที่ออกนะครับเจ็ดเจ็ดสี่นะครับ เจ็ดเจ็ดสี่ สองห้าหกนะครับตัวเลขในตารางของเราเข้าโต๊ดเลยนะครับเข้าโต๊ดเข้าสามตัวตรงเลยนะครับจากเลขสูตรนะครับสำหรับแอดมินจับไม่เข้านะครับแอดมินเป็นเน้นนะครับเลขจากทางช่องนะครับ กราบขอโทษขออภัย เอฟ ซี พี่น้องด้วยนะผมงวดนี้นะครับเข้าก็คือเข้านะครับหลุดก็คือหลุดนะครับสำหรับเลขของมังกรทองของเรา เข้านะครับผมสำหรับงวดนี้นะครับผม งวดสองงวดงวดที่ห้าที่เจ็ดเข้าเต็มๆเลยนะครับ งวดนี้นะครับผมแอดมินไปหนักนะครับหนักเลข ถ้าได้เลขหกนี่เข้านะครับผมแอดมินเป็นหนักเลขสูตรในตารางมากกว่านะครับสูตรจากทางช่องนะครับก็กราบขอโทษขออภัยงวดที่สิบนะครับไม่เข้าเป็นงวดที่สามนะครับสามงวดนะครับทางช่องให้เราก็เข้าสองนะครับพลาดหนึ่งก็มาดูงวดนี้นะครับผมว่าจะเป็นยังไงนะครับ โอเคนะครับสำหรับพี่พี่น้องนะครับที่ได้เลขสูตรในตารางไปก็น่าจะเข้าอยู่นะครับ แอดมินก็จะทำไปตามสูตรเหมือนเดิมนะครับงวดนี้จะใช้เลขสูตรนะครับเป็นส่วนใหญ่เลยนะครับ นี่นะครับผมงวดวันจันทร์ที่ผ่านมานะครับ วันจันทร์นะครับผมเลขที่ออกนะครับ สองหก สองหกห้ามานะครับผม นะครับว่าจะเขียนตารางใหม่ก็ยังไม่ได้เขียน เอฟ ซี พี่น้องอยู่นะครับสูตรนี้นะครับผมสูตรนี้สูตรมังกรทองนะครับหวยลาวพัฒนานะครับแล้วก็รัฐบาลไทยนะครับใช้ได้ของรัฐบาลไทยแล้วก็ลาวพัฒนานะครับสูตรนี้แอดมินก็ได้มาตั้งแต่อายุสิบแปดปีนะครับตอนนี้ก็จะสี่สิบแล้วนะครับ ก็เพิ่งได้มีโอกาสนะครับเอามานำเสนอเอามาออกอากาศนะครับให้ เอฟ ซี พี่น้องได้รับชมสำหรับสูตรของมังกรทองนะครับสูตรแม่นๆเลยนะครับ กราบขอโทษขออภัยนะครับจับนะครับโอ้ยนะครับเสียดายมากเลยนะครับสองหกเก้ามานะครับสี่สองก็มานะครับฝั่งไทยก็มาเลขเจ็ดก็มานะครับ ถ้าเบิ้ลได้อีกตัวนี่จะเป็นเจ็ดสี่สองห้าหกเก้าเข้าทั้งหกเลยแหละนะครับผมถ้าเก้าไม่มาเนี่ยนะครับผม ก็ถือว่าสูตรนี้ใช้ดีนะครับของรัฐบาลไทยก็เข้าดีนะครับอีกไม่กี่วัน วันที่สิบเจ็ดนี่ตรงกับวันอะไรเนาะนะครับวันอังคารหรือเปล่าแอดมินก็ยังไม่ได้เช็คนะครับของรัฐบาลไทยงวดวันที่หนึ่งนะครับหนึ่งธันวาเข้านะครับสามตัวสองแปดห้านะครับก็ถือว่าโอเคนะครับ สำหรับงวดที่แล้วเข้าเฉพาะเลขสูตรนะครับผมสามตัวเลย ฝั่งไทยเอาสี่สองก็เข้านะครับหกห้าลาวด้วยกันนะครับผมฝั่งลาวก็จะเอาหกห้านะครับก็ถือว่า เข้านะครับเลขสูตรนะครับแอดมินก็จะใช้เลขสูตรนะครับในการคำนวณนะครับงวดที่แล้วหนักเลขจากทีมงานนะครับมากไปหน่อยนะครับ สำหรับพี่น้องที่สนใจเลขธูปก็ตามนี้เลยนะครับผมแอดมินก็จุดไม่เยอะนะครับผมงวดนี้ก็จุดได้หลวงพ่อรวยตามนี้เลยนะครับใครที่เห็นเป็นตัวไหนก็คอมเมนต์ไว้นะครับผมธูปยังไม่ได้ล้มเลยนะครับอันนี้คือเลขธูปหลวงพ่อรวยที่จุดขอเมื่อคืนนะครับก็ถ้าชอบก็ตามนะครับผมเนาะตัวเลขธูปนะครับหลวงพ่อรวยก็เคยให้เข้าสามตัวตรงอยู่นะครับสามตัวโต๊ดนะครับหกศูนย์หนึ่งนะครับในงวดวันที่ ห้าหรือเปล่านะครับไม่แน่ใจนะครับที่ผ่านมานะครับก็ถือว่าประสบความสำเร็จอยู่นะครับ ครับผมสำหรับงวดนี้นะครับผมจะใช้เลขสูตรนะครับผมแล้วก็เลขมังกรทองผสมกันมาส่วนมากจะเป็นของมังกรทองนะครับตัวเลขเด่นๆนะครับก็จะมีเลขหนึ่งเลขสี่เลขห้าเลขสองเลขเก้าเลขแปดนะครับสำหรับเลขชุดตารางนะครับ แอดมินก็จะเจาะออกมาสามตัวเหมือนเดิมนะครับผมงวดนี้นะครับเจาะประกบคู่ออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับสูตรเจาะงวดนี้ก็ขอให้เข้าต่องวดนะครับผม ครับผมก็มาดูเลยนะครับสำหรับสูตรเจาะแอดมินประกบคู่แล้วนะครับผม ตัวที่หนึ่งนะครับผมก็เจาะอยู่ที่หนึ่งนะครับหนึ่งเด่นๆนะครับก็เจาะสามคู่นะครับเจาะออกมาเน้นๆเลยนะครับ สำหรับคนงบน้อยเจาะสองนะครับหนึ่งก็จะมีศูนย์ หนึ่ง ห้า หนึ่ง หก หนึ่งนะครับตัวเด่นนะครับสำหรับคน งบน้อยก็จะเป็นศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์นะครับ สำหรับปานกลางก็ห้า หนึ่งนะครับก็เอาไปชมด้วยนะครับผมลองไว้เพื่อความชัวร์นะครับสำหรับคนงบปานกลางนะครับ สำหรับตัวที่สองนะครับก็จะเน้นเจาะอยู่ที่นะครับเจาะอยู่ที่ สี่นะครับผมสี่นะครับ เจาะอยู่ที่สี่นะครับสี่ก็จะมีหนึ่ง สี่ สี่ ห้า สี่ เจ็ดนะครับสำหรับคนงบน้อยนะครับก็จะเจาะอยู่ที่สองคู่นะครับก็จะเป็นหนึ่ง สี่ สี่ หนึ่งนะครับ หนึ่ง สี่ สี่ หนึ่ง สี่ ห้า ห้า สี่นะครับ ประกบคู่เจาะเน้นๆเลยนะครับเจาะให้เหลือน้อยที่สุดนะครับ สำหรับตัวสุดท้ายนะครับผมตัวสุดท้ายก็คือหกนะครับ อันนี้จะเอาเลขจากทางช่องนะครับอันนี้เลขจากตารางนะครับ ก็จะมีหก สี่ หก แปด หก เก้านะครับผมสำหรับคนงบน้อยนะครับผมก็จะเป็นหกอ่า หก สี่ สี่ หกนะครับผม หก สี่ สี่ หก หก เก้า เก้า หกนะครับ สำหรับหก แปดก็ต้องลองนะครับลองไว้เพื่อความชัวร์นะครับสำหรับคนงบปานกลางนะครับสำหรับ เอฟ ซี พี่น้องที่ไม่ชื่นชอบตัวที่แอดมินติ๊กไว้ให้วงกลมไว้ให้นะครับก็สามารถคัดเลขเลือกในตารางได้เลยนะครับเป็นเลขสูตรจากทางช่องนะครับสูตรมังกรทองนะครับสามารถจับคู่จับวินได้เลยนะครับงวดที่แล้วเข้าสามตัวโต๊ดนะครับสองห้าหกหรือว่าสองหกห้านะครับจับคู่จับวินได้เลยนะครับถ้าชื่นชอบนะครับ ไปกันต่อนะครับสำหรับชุดสามตัวตรงนะครับก็ประกบคู่ออกมาเน้นๆนะครับผมสามคู่นะครับชุดสามตัวตรงเจาะสามคู่เด่นๆก็จะมีสี่ หก เก้านะครับผม หนึ่ง หก สี่ ห้า ห้า หก หนึ่งนะครับสำหรับตัวเลขแนวทางชุดสามตัวนะครับสำหรับชุดสี่ตัวก็มีให้นะครับผมชุดสี่ตัวก็เจาะออกมาได้นะครับหนึ่ง สี่ หก เก้านะครับ หนึ่ง สี่ หก เก้าแล้วก็ศูนย์ หนึ่ง หก สี่นะครับแล้วก็สี่ ห้า หก หนึ่งนะครับสำหรับตัวเลขแนวทางนะครับ ชุดสี่ตัวนะครับอันนี้ชุดสามตัวนะครับก็ประกบคู่เจาะออกมาเรียบร้อยพี่น้องได้รับชมนะครับเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับเบิ้ลก็กันไว้นะครับผมอย่าลืมว่าเบิ้ลเดือนธันวานะครับผมมาตั้ง เจ็ดแปดงวดนะครับผมงวดนี้ก็อย่าลืมนะครับก็จะมีหนึ่ง หนึ่ง สี่ สี่ หก หกนะครับสำหรับเบิ้ลงวดที่แล้วออกไปเจ็ด เจ็ดนะครับทางฝั่งลาวนะครับโอเคนะครับสำหรับ เอฟ ซี พี่น้องที่ชื่นชอบนะครับแนวทางนะครับหวยลาวพัฒนาสูตรเจาะสามตัวนะครับถ้าชื่นชอบก่อนออกไปก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์แอดมินด้วยนะครับสำหรับ เอฟ ซี พี่น้องที่เข้ามาใหม่นะครับถ้าชื่นชอบสูตรเจาะสามตัวของเรานะครับจากทางช่องถ้าชื่นชอบ ก็อย่าลืมกดติดตามนะครับที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับแจ้งเตือนไว้นะครับเพื่อจะไม่ได้พลาดการแจ้งเตือนในคลิปต่อๆไปนะครับเดือนนี้เราก็ให้เข้าเยอะกว่านะครับเข้าสองพลาดหนึ่งก็ถือว่ายังอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะครับสำหรับเดือนธันวาก็เข้าสิบงวดเลยพลาดสี่ก็ถือว่า ยังอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะครับ ครับผมสำหรับ เอฟ ซี พี่น้องที่อยากได้นะครับสูตรสองตัวนะครับหรือว่าสูตรเม็ดเดียวก็คอมเมนต์กันเข้ามานะครับแอดมินก็จะออกไปค้นหาสูตรเด็ดๆ เอฟ ซี พี่น้องรับชมนะครับในครั้งต่อๆไปหรือว่าในคลิปต่อๆไปนะครับสำหรับวันนี้แอดมินคิมนำโชคพารวยก็ขอ เอฟ ซี พี่น้องนะครับที่เข้ามารับชมคลิปนี้มีโชคมีชัยนะครับมีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงทุกท่านนะครับสำหรับวันนี้แอดมินก็ขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้าคลิปหน้านะครับผมสำหรับวันนี้โชคดีทุกท่านนะครับผมสวัสดีครับ